ไม่ตึกไหนที่มันขึ้นได้วะ อ๋อ เราพร้อมจะเผารถหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
อ๋อจะ มันยังไม่เผาไม่ได้อะอ๋อ โทษทีครับเชฟ ไป
เยี่ยม
พาวรถอีกงาน และคนที่ได้ก็ต้องพาวด้วย
เยี่ยม ได้
ถือว่าคุ้มนะคนที่ได้
คุ้มคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างไงก็ยังเหลืออยู่ดี
แต่เขาพกโทรศัพท์ไม่ได้
เขาก็ไม่ได้
มันยังไม่จบ แล้วสมมติเราแบบโพสต์อยู่ก็เล่นได้ต่อ ได้ต่อเรื่อยๆอะ ถ้าสมมติหาป่ะสมมติถ้าแบบว่าเขาเข้ามากันแล้วบอกว่ายุติกิจกรรม
ก็เป็นเราไง ต้องเผาฟรี
ว่าเราจะลงยังไง เขาน่าจะเจ็บตัวแต่ไหวอยู่ เดี๋ยวเขาลงเองโอเคไหมแบบว่าอุ้มลงอะ
ลงได้เหรอ
ลงได้ แอกแค่แบบว่าปึกแค่แบบว่าปึก
ก็คือตกตก
ใช่
ตกตก
ชัวร์ ต้องกระโดดตรงนี้กันมั้งแล้วนะ เขาไม่อยากลองอะถ้าลองเดี๋ยวมันลงไปเลย
ใช่ ลอง ลองลงไปก็จะขึ้นมาไม่ได้
ใช่ แต่จริงๆอะรถเราขึ้นไปบนดาดฟ้านี้ได้เลยนะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงไม่ขึ้นไป
เขาไม่ได้คิดแต่พอตอนมันลงตรงนี้ปุ๊บเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ย จริงๆมันก็ขึ้นไปข้างบนได้นี่หว่า มาแล้ว ต้องหันทางนี้อะถึงจะรู้ โอเค
จะมีคนได้ไหมนะ
จะมีคนมาไหมนะ
ก็คือถ้าเขามาเขาก็ต้องไปขึ้นเหินจากตรงโน้น
ใช่ ลงได้ ได้ลงได้แบบกระโดดลงได้
แต่ที่เหินตรงนั้นน่ะก่อนเนี่ย สนุกดีอะที่ต้องวิ่งหลบรถน่ะ
อ๋อ ที่เราขึ้นไปตรงไงขาวๆใช่ไหม
ใช่ เหมือนมาอีกแล้วคันนั้นมาอีกแล้ว เขาจำได้เลยอ่ะเนี่ย GTB คันเนี้ย
เอาแน่ เรารถเร็ว เขาว่ามาแน่
มาแน่
เอ้ยแต่ถ้ามารูนี้มันไม่น่าได้ต้องมารูขวาเท่านั้น
ใช่ ไม่ได้เพราะว่าจะติด นั่นจะติดตรงนี้ ยังไง
เทพ
ฮะ
ลงไงอ่ะ เออ
ใช่ลงไงเนี่ยพี่
อ๋อ
เอานั่นมา บัตรมา ลงไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ41ครับ กระเป๋า
พี่กิฟให้ไม่ได้
ยังไม่ทันได้วิ่งหลบรถเลย
เออเอาเทพไปดิ แล้วสมมติถ้ามีอีกคันขึ้นมาพี่ให้อีกคันด้วยเราดูก่อนว่ามีอีกไหม
โอเค
รอมันไฟขึ้นได้แล้วกันถ้าสมมติว่ามีคนมาเรื่อยๆอ่ะก็ให้เรื่อยๆอันเนี้ย
ครับ ไออาร์ฟ เหินขึ้นมาเลยเพื่อนมึงเหินขึ้นมาเลยเขาแจกต่อพี่โทนี่แจกต่อเหินขึ้นมาเลย เหินมาแต่ลงไม่ได้นะ
บอกเช้าหน่อยเหรอ
ใช่บอกจำไว้หน่อย
ปึ๊บ เอ้ย
เขาบอกไม่ได้
น้าโทนี่
ครับ
น้าโทนี่ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
นู่น ดูไว้ ตูม
หัว แล้วอย่างนี้ถือว่าเจอน้าโทนี่หรือเปล่าอ่ะแต่ว่าแบบข้อมูลกับข้างล่าง
ต้องขึ้นมาไหมต้องขึ้นมาเท่านั้น
น้าโทนี่แบ่งแบบแบ่งตังค์ให้นิดนึงไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ถือว่าเจอไง
มาได้แล้ว
หัวหนูหัวหนูหัวหนู
มาแล้ว
มาแล้วอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง รอแป๊บได้
มาแล้วแต่ลงไม่ได้อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งก็ถือว่าหักมาก็โอ้7,500เนี่ยบวก
ยังบวกอยู่
ที่จะมีอีกปะ พี่ไม่น่ามีนะ มาแล้ว มาแล้วฟูเรีย มาแล้ว
โอ้โหคันนี้ perfect จัดๆมาได้แต่ลงไม่ได้อีกหนึ่ง
ลงไม่ได้อีกหนึ่งคัน
ลงไม่ได้อีกหนึ่งมาได้แต่ลงไม่ได้
เออถือว่าบวก7,500เอา บัตรมาครับทีละคน เอามา แล้วคันนู้นใครรับตังค์ ใครรับ
ถ้าเราเอา GTB หันหน้าออกแล้วเรา
ให้ทุกคน
ข้างหน้า GTB ลงไปอ่ะ
เบียร์เหรอ เออลองต้องลอง อันนี้ต้องลองนะ
มันต้องมีผู้เสียสละเดี๋ยวผมเสียสละเองก็ได้
สุดยอด โอเคพี่ถ่ายรูปแล้วไป เราลองดูหาวิธีลงกันดีกว่า
ลองตูดกระแทกกัน
ลองดู พี่ยังไม่น่าได้ว่ะ เฮ้ยโอ้โหสุดยอด โอ้โหไอคิว200
ลงมากันหมดแล้วก็เหลือคันเดียว
เห็นว่าเมื่อวานแบบกำลังพูดเลยพูดไปพูดมาปังเขาให้ปังเขาให้
ยอด คันท้าย
เดี๋ยวสละ
เฮ้ยเต็มที่น้องชายเดี๋ยวลงมาเลยพี่รอรับอยู่
พี่นะผมกระโดดไปผมตายแน่เลยผม
พี่รอรับอยู่พี่รอรับอยู่
นั่นแน่
ทีเดียวเอ้ยสเก็ตบอร์ดเอ้ยรอดเหรอพี่เลขอะไรนะ เลข
41ครับ เอ้ยตันมึงใช้รถ
เลขอะไรน้องชาย
มึงอิตาลีป่ะ
117ครับ
ไอ้ตันเบิกรถให้หน่อยดิเพื่อน
ครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
เบิกรถให้หน่อยเบิก
เลขอะไร
เอ้ย15ครับ
เอ้ยกดผิด
เดินบ้านเว้ย
แดง
เออแดงอะไรปะ
ครับ
ครับ
ทำไมอะพี่ชาย
ทิ้งตัวมากเลยแล้วเรา
นิดนึงพี่ชายไหนพี่บอกวันนี้จะทิ้งตัวไง
วันนี้ทิ้งตัวดิมีกิจกรรมเลยมีเรื่องด้วยเปลี่ยนชุดไม่ได้ ทิ้งตัวถ้าทิ้งตัวโดนปรับเลยดิ
กิจกรรมอะไรพี่
ตามหาพวกพี่แต่จบแล้ว
อ้าวผมมาไม่ทันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ได้คนละหมื่นถ้าเราตามหาพวกพี่เจอ
โอ้ พี่เชื่อไหมผมเข้าแต่ละวันผมรอคิวเกือบชั่วโมงทุกวันเลยอะ
เฮ้ยสู้ๆอย่าลืมอย่าทิ้งตัวกันไปเดี๋ยวถ้ามันพี่มีโอกาสพี่ทิ้งตัวด้วย
ได้ครับพี่จัดไป
โอ้เฟี้ยวๆเลยอ่ะ
ไปอีแซดก่อนพี่
ชี้อ่ะยาฟูแตกเดียวแดกไม่เป็นเว้ย
อันแหละครับ
ถูก
โอเคพี่ชายเดี๋ยวเจอครับพี่ชาย
ได้ค่ะ ถ้าสมมติเขาทิ้งตัวแบบอ้วนๆแบบนั้นนะ
น่ารัก
บอสปิดกิจกรรมปิดเลยป่ะปิดกิจกรรมเลยป่ะปิดเลย
ปิดแล้วปิดแล้วไม่ไหวแล้ว
ปิดแล้ว
พี่ครับผมก็แบบ24อะพี่
เชี่ยเดินเท่าไหร่วะ เอาดูนะพี่คิดว่า
YB ภาษีโอน5,000น้อง
ได้พี่พี่ก็บอกเบอร์
62
เอ๊ะโดนเท่าไหร่วะ
อร่อย
โอน10,000เสีย500กระเป๋า10 คนพอดีก็5,000
ปลากระป๋องโรซ่า
ขอบคุณครับ
ได้พี่
ใช่ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซา โควิดไม่หายอ่ะไม่ออกได้ไหมในการทีวีน่ะ
แล้วนี่เอาของไหนพี่
จริงเหรอวันนั้นเมื่อไหร่อ่ะ
เดือนหน้า
อ้าว
ออกช่อง7อ่ะแต่ว่ามันติดโควิดอ่ะ
เดือนเท่าไหร่ครับพี่โทร
เอาดูนะ
ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ
พี่โทนี่เอาของไหนครับพี่
อยู่หลบอยู่หลังนะก็มา
ตุ้ยฝนตกทำไงอะตุ้ย
กางร่มครับ
เออก็พูดถูก
กางร่มใช่ไหม
เขาต้องถือโทรศัพท์
bye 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 ตุ้ย bye bye โชคดีนะ
ร้อนมีตุ้ยต้นงอน
พี่โทนี่เอาของหน่อยพี่เอาของใส่รถหน่อยพี่
เฮ้ยเอาไม่ได้กูโปรอยู่
โอเค
ไหนเอาตังค์คืน
ไม่จัดแล้วพี่
สวัสดีครับ
นี่ พี่แป๊ด
24
คุยไม่คุยไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้
อ่ะหมดแล้ว
พี่ครับพี่
เอ้ยไปพี่ขอตังค่าซ่อมรถที่ออกให้ก่อนตอนแรกหน่อยดิ
โอเค
เอาหนึ่งนะเบบึ้มเลยว่ะรูปอ่ะ
ได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
เล่
ครับนะ
กูแล้วแต่มึงนะ
เออมึงเรื่องอะไร
กูบอกเลยนะว่าแล้วแต่มึงนะ ถ้ามึงจะแลกกับแลกแค่เรื่องแค่เนี้ยนะ
เหลี่ยมอีกแล้วเหรอนะ
กูเพิ่งแดกข้าวเสร็จพอดี
โอ้ยเหี้ยเหลี่ยม
เจ็ด แปด
ไอ้แป๊ะคนคิดครับนะ
เดี๋ยว
ไอ้คนคิด ไอ้เบสเรื่องอะไร
ตังใครอ่ะ
24ครับพี่ก็เบอร์24ครับ
นี่ตังกินเต็มแล้วเมื่อกี้ ไอ้แป๊ะคิดครับ
เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ
ไอ้แป๊ะคิดครับนะ
ว่ากูแล้วนะ
เฮ้ยตอนเราคิดเราคิดด้วยกันเราโดนก็ต้องโดนด้วยกันดิวะ
เออดูวะ เข้าที่ขมับ
พูดเร็ว คนเร็ว
ตำรวจมายังวะ จบแคปปะ
ไปดูไป
นี่ยืนรถจบแคปอ่ะนะ
ครับ
ไปดูดิ
อะไรปะได้ทำ quest แล้วดิจะมาแป๊บ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
แล้วหนึ่งดูช่องแม่เหอะ สัตว์ หนึ่ง11 คนนึง เขามาครับ
โอเค
เรามีเงินเท่าไหร่ตอนแรกวะ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ คือ
ผมก็บอกเบอร์24พี่
กิจกรรมอะไร
เอาเงินแค่นี้วะ
ซ่อนเหมซ่อนเหม
ซ่อนเหม
พี่เหรอวะเกม
ซ่อนแอบซ่อนแอบ
ดีครับเพื่อน
แต่หมดแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนอุ้ยสีฟ้าน่ารัก
ก็บอกเบอร์24ครับพี่
ไม่คือแล้วกิจกรรมเสร็จยัง
หมดแล้วพี่จบแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเพราะว่าไอ้ใจรักมันจะเอาเหล็กมาขายให้ไง อีก5,000อ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่เหมือนพี่มีอยู่แล้ว1.5 ล้านก็นะหมดละ หมดตัว
ค่าภาษีโดนไปเท่าไหร่พี่
ทั้งวันนั่นแหละถือว่าช่วยๆกันไปทั้งวันเถอะ
โอเคครับพี่
ไว้ด้วยอ่ะอยากได้ตังค์กินขนมจังเลย
ไม่รู้ว่ากิจกรรมของสภาแจกเยอะหลายคนเนี่ยก็เลยช่วยๆไปเถอะช่างมัน
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างเหรอ
ใช่ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องไหนดีนะ
เออใช่อยากได้เรื่องไหนดีกว่า
เรื่องไหนดีนะ
ถ้าสมมติถ้าถามเรื่องความรักจะเอาคนไหนดี
อ้าวแรงมากนะไม่มีรักใครครับ
เชื่อ ไม่มีรักใคร
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ได้มีรักเดียวหรือเปล่า
ไม่ยังไม่อยากมีรักครับ
เจ๊
ก็พอดีว่าเพิ่งเลิกเพิ่งเจ็บมาเนาะ
ยิงก็ไม่อยากมีรักเหมือนกันเพื่อน
เออ
ความรักมันน่าเบื่อนะ
นะ
ทำอะไรต่อคะ
แล้วจะไปหรือยัง
ว่าจะไปแล้วอันนี้จะไปพักแล้วใช่ไหม
ฮะ
ถ้าไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเหมือนกัน
โอ้โห
โอเค
ตำนานช่างนี่เอง โอเค กลิ่นดอกไม้มันหอมเราต้องเข้าใจ
ไปพักเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ใช่ควรพักนะแต่อย่างเงี้ยควรพักนะ
ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม
ข้อความมาโอเคไหม
ถ้าเรา
ข้อความมา
โอเคค่ะ
เอากลับมา
ไปตมที่ไหน
อุ้ย
อาจจะตอมอที่ไหนตรงไหนไหม ไอพี่เอารถไปใช้เลยก็ได้ครับ
ใครอะ
มารีมั้ง
มารีครับนะ
ที่เป็นช่างอะนะ
เป็นฟู้ดแล้วครับตอนนี้
จะรอ250คนแล้วเข้าไปดูอีกรอบนึงถ้ามันไม่ได้กู
เอารถไปใช้เลยตอนเดี๋ยวพี่มาพี่ลงโปรแล้วลงวินโดว์ก่อน
ผมไปจก
พี่เดี๋ยวลงวินโดว์ก่อน
ไม่มีตำรวจไปดิปะ
มาครับ งั้นเดี๋ยวผมมาครับเจอกันดึก
ครับ
ๆเจอกันบอส
ไปพร้อมกัน
ไปพักเลยออกนี่
โอเค
โอเคไหมเออเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ท้าความบอกไว้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะไปกันค่ะ
โอเคค่ะ
พักผ่อนเยอะนะคะ
โอเคค่ะ
พักผ่อนเยอะนะคะ
ถ้าเข้ามาก่อนเดี๋ยวจะบอกนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปนอน
อ๋อไปพักผ่อนใช่ไหมก็ไปพักผ่อนไปเล่นเกม ก็พัก
ไม่เล่นไม่อะไรเลย
กินข้าวด้วย
โอเคค่ะกินข้าวด้วยนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
ครับ ออกก่อนเลย